สำบายดี อยู่ดีมีแฮงครับมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำ
ครับหลวงพ่อพุทธชินราช หลวงพ่อ
ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official
สังกจาย หลวงพ่อพระอุปคุต
มาฮอดสถานที่แสดงมื้อนี้แหละครับวัดพูนพิมลราชครับ
หลวงพ่อพระศิวลี แล้วก็หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
บางบัวทองพี่น้อง
ครับตอนนี้พิธีบวงสรวง
โอ้ สถานที่เหมาะครับพี่น้อง
รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดา
กว้างขวางแฮงเขาเจ้า
ที่อยู่
ก็สิเป็นหม่องจอดรถลานจอดรถของวัดนี่แหละพี่น้อง
นะ ที่รักษา ดูแลปกปักรักษาสถานที่
สถานที่
พร้อมด้วยเทพพยดาที่อยู่บนสวงสวรรค์
ดีครับ
นะท่านก็ได้รับรู้
ปูหิน ปูหินคลุกเรียบร้อย
แล้วก็อำนวยอวยชัย
พื้นที่ดี
รับให้การจัดงานในวันนี้
ยาวอาดลาด
รับประสบความสำเร็จราบรื่น
ทีมงานเบื้องหลังเฮามาฮอดแล้วครับ
นะปราศจาก นะครับนะฝนฟ้า
เป็นงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อดำวัดพูนพิมลราช
เทพยดาก็ นะ
มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ มื้อนี้มื้อแรกแหกหมานสาวน้อยครับ
เยี่ยมชมนะครับ มาเยี่ยมชม
เดี๋ยวมีโอกาสย่างไปทาง
บวงสรวงเสร็จแล้ว
ป้ายงานเดี๋ยวสิถ่าย
เข้าสู่พิธี
ให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่
สงฆ์
แต่มื้อแรกเห็น
ในพิธีเปิด
ทีมงานเฮาครับสาวน้อย
งานนะครับ
นี่สถานที่หม่องนี้ หม่องจอดรถ หม่องจอดรถนี่ดี แต่ว่าร่มบ่เนาะ โอ้ย สถานที่ดีครับ หม่องจอดรถสุดยอดเลย จอดรถในไฮ่นาเลยครับนี่ คันรถน้อยบ่มีปัญหาดอกนี่ จอดได้ จอดได้ เขาเจ้าถมที่ถมหยังไว้แล้วเนาะ แต่ว่ารถใหญ่นี่จบ รถใหญ่ห้ามลงไปเด็ดขาด ถ้าลงไปนี่เกมโอเวอร์เลยครับ หม่องจอดรถพุ้นล่ะ สุดยอดแฮง งานใหญ่ครับ งานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อดำ วัดพูนพิมลราช
นมัสการ พระเดชพระคุณครูบาฎีกาธนพล
ไปย่างไปเบิ่งทางหน้างานครับพี่น้อง
ที่เคารพ
กำลังมีพิธีบวงสรวง แล้วก็เปิด งานประจำปีว่าซั่นว่า ได้ยินเสียงโฆษกเว้า สถานที่ยาวอาดลาดเลยพี่น้อง ความกว้างก็
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า 19
ความกว้างอยู่ประมาณ 40 เมตร ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ายาวนี่ยาวเกือบ 200 เมตรครับ
ที่มาร่วมในการพิธีอันเป็นมหามงคลในวันนี้
ย่างมาฮอดบริเวณพิธีบวงสรวงครับพี่น้อง พิธีบวงสรวงแล้วก็พิธีเปิด งานนมัสการหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ ประจำปีครับ
ครับ ขอกราบ
มื้ออื่นเป็นคิว
ท่านเจ้าอาวาสนะครับ
รำวงย้อนยุคครับ 29 เป็น คอนเสิร์ตเป็นกันตรึม แล้วก็ 30 เป็น ลิเกกุ้งสุธิราชครับพี่น้อง บรรยากาศภายในงาน ภายในบริเวณสถานลานบุญนำ นี่ครับ พิธีบวงสรวงกำลังสิเริ่มขึ้นครับพี่น้อง
ครับ ในช่วงเช้านี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิมลราช ท่านดร.ณัฐพัฒน์
พิมลราช ชื่อม่วน
ประธานในการจุด
พิมลราช
บูชาพระรัตนตรัยอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
วัดก็วัดพิมลราช เพิ่นจัดระเบียบดีเนาะ นี่มืออาชีพเพิ่นจัดประจำปีทุกปีเนาะ จัดระเบียบร้านค้าร้านขาย
สาม สี่ ห้า
ลานจอดรถ
หก เจ็ด แปด เก้า ทดสอบ
สุดยอดแฮง
ครับ ขออนุญาตเรียนกรรมการนะครับ ขอให้นำเก้าอี้นะฮะ
ครับ พิธีเปิด
สีชมพูสวยๆ นะฮะต่อท้าย
พิธีบวงสรวง ฤกษ์ดีก็
นะครับ
ช่วงประมาณ ต่อท้ายจาก 9 โมงนี่แหละครับ 9 โมงเป็นต้นไป
บรรดานางรำทั้งหลาย โอเค ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนะฮะ โต๊ะหลุยที่ตั้งด้านหน้าเนี่ย ขออนุญาตให้กับชุดการแสดงนะครับ ที่ได้เชิญมาเป็นพิเศษวันนี้ ให้ขยับมานิดนึงฮะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพจะได้สวยนะ สลับกันนะ ครับ ขออนุญาตนิดนะฮะ พี่น้อง อสม. ญาติๆ ของพวกเราเนี่ย ขออนุญาตนิดนึงนะ ขอให้คณะที่เดินทางมาแต่ไกลนะฮะ ทราบว่ามาจากต่างประเทศเลยนะ <laughs> เชิญขยับมานั่งแถวหน้านะ โต๊ะหลุยที่จัด
งานใหญ่ งานใหญ่พี่น้อง งานใหญ่ครับ งานประจำปี 27 ถึง 31 มีนา
พี่น้อง อสม. ขยับสลับเท่านั้นเอง นั่งได้ครับ แต่นั่งข้างหลังได้นะ ขยับขึ้นมาครับ ขยับขึ้นมาข้างหน้านะ เดี๋ยวถ่ายภาพออกมาจะได้สวยงามนะ สวยงามนะ พี่น้อง อสม. เราเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วนะ
ทางรถแท็กซี่นะพี่น้อง
ก็ได้นะ นะครับ ในส่วนของ
ว่างพะนะ รถแท็กซี่คือว่าว่าง ว่าง
มีทั้งหมดกี่ชีวิต
คันว่างคือบ่นอนเล่นอยู่เฮือนมาตอนมาให้หยังว่า
นะครับ ที่จะมารำอวยพร
เออ เป็นผู้ขาคันว่างนี่นอนเล่นอยู่เฮือนนั่นน่ะ
นะครับ เทวดาที่ปกปักรักษา
แล้วเพิ่นเขียนอยู่หน้ารถว่าว่างพะนะ
ที่
บรรยากาศ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ของพิธีบวงสรวงครับพี่น้อง
พูนพิมลราชนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สุดยอดแฮง คณะกรรมการผู้ดูแลบางส่วนก็เป็นคนทางบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ครับ บริเวณสถานลานบุญครับ องค์เทพต่างๆ
ครับ ขออนุญาตใช้เสียง
คณะพระสงฆ์
ให้การต้อนรับญาติๆ
ผู้
ทั้งหลาย
ต้อนรับ
ที่เดินทางแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านในงาน
ศาลานี่คืองามๆ
นะครับ เปิดงานนมัสการหลวงพ่อดำนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านไวยาวัจกรนะครับ ที่
โอ้ ทางในก็มีพิธี
ได้เวลาแล้วที่จะประกอบพิธีนะครับ คณะที่อยู่ใน
ข้างในน่าจะเป็นพิธีเกี่ยวกับสงฆ์ครับ ข้างนอกเป็นพิธีบวงสรวง
กล่าวไปสักครู่
แม่นครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับ ครับ ดร.ปรีชา แจ่มนุชนะไวยาวัจกร
โอ้ เพิ่น นะครับ สวดมนต์ครับ เจริญพระพุทธมนต์ข้างใน แล้วก็พิธีบวงสรวงอยู่มีต่างหากครับ คนละจุด ผู้ข้าก็นึกว่ามันหม่องเดียวกันเนาะ อ่ะ งานวันแรกครับพี่น้อง วันที่ 31
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คณะกรรมการที่ได้นำเก้าอี้มาเสริมให้นะฮะ วันนี้
อ๋อ วันที่ 31 เป็นรำวงย้อนยุค ออส 4S ครับพี่น้อง
ในการเจริญพระพุทธมนต์ทั้งหมด 19 รูป เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
27 สาวน้อย 28
นะครับ ที่จะประกอบ
รำวงย้อนยุคเพชรบุรีครับ
นะครับ และได้รับเกียรติจากท่าน ดร. ณัฐพัฒน์ ทิมดี นายกเทศมนตรีเมืองพิมลราช
เป็นลิเกหรือกันตรึมนี่แหละครับ
พิธีนะครับ
เรา 30
เมื่อเช้านี้
กุ้งสุธิราช
พิธีอันเป็นมิ่งมหา
31 ออส 4S ครับ พี่น้องผู้อยู่ใกล้ เที่ยวโอกาสเที่ยวงานเด้อ วัดพิมลราชบางบัวทองครับ
ที่พวกเราทั้งหลายต้องเคารพบูชาเทวดาทั้งหลายนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ในธรรมจักร
อันนี้เป็น คือได้มาเป็นกรรมการนำบ้านเพิ่น มาจากทางบ้านเฮาพุ้นติ
ครับ
อยู่นี่โดนติ
สุรินทร์ครับ
เออ อยู่นี่โดนติ
โอ้ อยู่โดนแล้วครับ
พี่น้องบ้านเฮาหลายบ่อยู่ทางนี้
โอ้ หลายหลายอยู่ครับ แดนมีแต่
ไปไสก็พ้อแต่คนบ้านเจ้าของ
ชุมชนอีสานกับใต้หลาย
ไปไสนี่ นี่สำบายใจแฮงบัดนี้ ไปไสก็พ้อแต่คนบ้านเจ้าของ
เว้ากันโลด กินแซ่บกินนัว
อยู่อำเภอหยัง สุรินทร์
โนนนารายณ์ครับ โนนนารายณ์
โอ้ นี่สิกลับไปเล่นอยู่ไวๆ นี่เด้ สาวน้อยเฮา
บ่
เห็นคิวอยู่อำเภอโนนนารายณ์อยู่
แม่น โนนนารายณ์ รัตนะ ตะกี้ออกจากรัตนะ
แม่น
เออ แยกกันไป
อันหมู่
สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะ
หมู่บักไอ้ขับรถคนเก่าวงสาวน้อยนี่มันก็คนโนนนารายณ์นั่นแหละ
ครับ ครับ เมื่อคืนเล่นไสเหรอครับ เมื่อคืน
เมื่อคืนมาพักนี่
บางรักน้อย
แม่น
วัดบางรัก
บ่วัดชื่อหยัง เออ แม่น แม่น แม่น
เต็ม
เต็มรัก เต็มรัก
ไอ้เมื่อคืนไม่ได้เล่น
บ่ มาจากสระแก้วครับ
สระแก้วก็เลยมาพักนี่ เอาเต็มที่เด้อ บอกไว้เมื่อแรกเนี่ย
สุดยอดพ่อคนบ้านเจ้าของ ลงอย่างนี้ไป 33 เออ 31 เล่นอยู่ไอ้ศรีณรงค์นี่
อ๋อ กิ่งศรีณรงค์
แม่น สุรินทร์
ไอ้อำเภอศรีณรงค์
แม่น
แม่น แม่น แม่น สุรินทร์ สุรินทร์ ครับ
สุดยอดพี่น้อง พ่อคนบ้านเจ้าของ เพิ่นว่าเป็นชุมชนกับเป็นคนอีสานกับคนใต้ครับ อยู่ในจุดนี้ส่วนมาก แล้วก็คนพื้นที่ครับ เอาจักพ้อกันครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ลาวมาอยู่นี่โดน ลาวได้เป็นกรรมการวัดนำครับ คนจากอำเภอโนนนารายณ์ สุรินทร์
สาวผมมาหลายปีแล้ว สักครู่หนึ่งได้ทักทายผม อ้าวนะ
บรรยากาศช่วงเช้าก็สิบ่ทันได้หลายปานใดครับ คนแม่ค้าบ่ทันมาตั้งร้าน แต่ว่าข้างในใต้ศาลาการเปรียญหลังใหญ่นี่ มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับ แล้วก็พิธีบวงสรวงอยู่ทางหน้างานนี่ครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่มาก งานใหญ่ครับ งานใหญ่ มาเที่ยวกันนะครับพี่น้อง มหรสพมีทุกมื้อครับ เปิดหัวด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ เสด็จนำกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน